สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับค่ำคืนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงโครงการ การประมูลโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ป้องกันอุทกภัยนี่มูลค่ารวมกันสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับที่คณะรัฐมนตรีเมื่อไม่กี่วันนี้มานี้ก็ไฟเขียวนะครับให้เดินหน้าโครงการแต่ก็มีคำเตือนจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งวิศววิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับค่ำคืนนี้นี่แขกรับเชิญท่านแรกอาจารย์ปราโมทไม้กลัดนะครับท่านก็เป็นอดีตอธิบดีกรมชลประทานนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำโดยตรงมาเป็นเวลานานท่านที่สองนี่อาจารย์คมสันมะลิศรีนะครับเป็นรองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังแล้วก็เป็นหนึ่งใน คณะกรรมการของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับแขกรับเชิญอีกท่าน คุณศศินครับเฉลิมราชเป็นเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคะเสถียรนะครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ก่อนอื่นต้องให้อาจารย์ปราโมทเปิด การพูดคุยค่ำคืนนี้ก่อนคือเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้หลายจังหวัดในประเทศไทยเราก็เจอภาวะน้ำท่วมอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบหลายสิบปีนะครับอันนั้นก็เข้าใจว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการเมกะโปรเจกต์เรื่องน้ำเนี่ยมาถึงวันนี้เขาไฟเขียวกันแล้ว สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทจะใช้เงินกู้ที่ในที่สุดภาษีประชาชนก็ต้องมามามาจ่ายคืนหนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ดูแล้วเนี่ยมี แนวโน้มในการประสบความสำเร็จในการประมูลยังไงบ้างครับ
ครับ ก็จะเรียนถึงเหตุการณ์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
เอาละครับมันเป็นมหาอุทกภัย มหาอุทกภัยครั้งนั้นเนี่ย ถามว่าในอดีตมีคล้ายๆกันไหมก็มีน้องๆน้องๆสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ ครับ
เอาละสาเหตุสำคัญเนี่ยนะครับ ก็ฝนตกหนักตกนานในลุ่มน้ำภาคเหนือ
ครับ
นะครับน้ำไหลบ่าลงมารวมตัวกันที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์ล้นตลิ่ง
อืม
ล้นตลิ่งครับล้นตลิ่งตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนล้นมาเรื่อยล้นมาเรื่อยไอ้นี่ธรรมชาติ
ปีห้าสี่ครับ
แล้วก็ หลายคนก็บอกว่าบริหารจัดการน้ำไม่ดี
ครับ
ผมก็มองไม่ออกนะฮะว่าจะจัดการน้ำยังไงน้ำเป็นสสารหนักมากมายเหลือเกิน
ครับ
มันมานะครับล้นตลิ่งที่นครสวรรค์กระจายหมดนะครับชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา
อืม ครับ
มาถึงปทุมธานีล้นตลิ่งเข้าโจมตีทุ่งรังสิตกรุงเทพมหานครไล่มาเรื่อย
ครับ
อันนี้คือเหตุการณ์ธรรมชาติเอาละครับเมื่อธรรมชาติมันเกิดขึ้น มนุษย์จะมีส่วนเกี่ยวข้องใช่แต่เกี่ยวข้องในด้านไหน ในหลายด้านด้วยกันเราอย่าไปพูดกันเลยนะครับว่ามนุษย์เป็นสาเหตุ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีสาเหตุอย่างอย่างด้วยนะครับจำนวนหนึ่งเอาละพอเหตุการณ์คลี่คลายไปผ่านไป
ปีเศษๆมาถึงวันนี้
ฮะถึงมันต้องเอาต้นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
เอาละทุกฝ่ายก็เห็นด้วยนะครับ
ออกพระราชบัญญัติกฤษฎีกา
มันจะเป็นกระบวนการ บริหารจัดการแก้ปัญหาอุทกภัยกันอย่างไร
ครับ ครับ
ไอ้ตัวนี้สำคัญมันเริ่มต้นการที่จะคิด เวลานี้รัฐบาลรวมไปถึงฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะ
ครับ
จะใช้มาตรการสู้ สู้สู้อย่างเดียวนะครับทำไงให้ไม่ให้น้ำท่วม
ครับ
พื้นที่เขตเศรษฐกิจอย่างงู้นอย่างนี้หลายวิธีการ
อืม
สู้ภัย ผมมองว่า มันมันก็ถูกไม่ใช่ไม่ถูกถูกแต่ว่ามันสู้ไม่สำเร็จสู้ไม่ได้สมบูรณ์หรอกครับไอ้ตัวนี้สำคัญที่สุดเอาละไม่ว่ากัน
ครับ ครับ
และผลที่สุดในขั้นตอนสุดท้ายนะก็แต่งตั้งคณะกรรมการที่จะมาพิจารณายุทธศาสตร์
ครับ
กยน ยุทธศาสตร์อันนี้ นะครับมันก็มันก็เกิดขึ้นด้วยการประชุมกันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ใช้เวลา
ครับหลายครั้ง
สองสาม เดือน
ครับ
ออกมาเป็นเรียกว่าแผนรัฐบาลเรียกว่าแผนแม่บท
ครับ
ผมก็บอกว่าไม่ใช่มันเป็นแนวคิดของแต่ละแผนที่อยากจะทำอย่างนี้
ครับ
และอันนี้แหละครับ รัฐบาลก็บอกว่าจะต้องทำตามแผนที่ว่าเนี่ย แผนที่หนึ่งแผนที่สองมีแปดแผนนะฮะ
ครับ
แผนที่สำคัญที่สุดก็คือใช้สตังค์มากที่สุดก็คือทำทางระบายน้ำอุทกภัยฟลัดเวย์
ครับ
ไม่รู้ว่าจะทำตรงไหนอย่างไรนี่
หนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาทในโครงการ สามแสนห้าหมื่นล้าน
แสนสองหมื่นล้านบาทการตั้งตัวสตังค์เนี่ยก็เรียนตรงๆนะครับว่า
ครั้งนี้ ครับ
ไม่มีข้อมูลที่จะสนับสนุนว่าทำไมออกมาเป็นสตังค์สามแสนห้าหมื่นล้านบาทบอกตรงๆ
ครับ อืม
ฟลัดเวย์ก็เช่นเดียวกันแยกออกมาแสนสองหมื่นล้านบาท
ครับ ครับ
ไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะตั้งทำไมออกมาอย่างนี้
ในยุคนั้นเขาบอกมีกระดาษไม่กี่แผ่นใช่ไหมอาจารย์ที่เป็นข่าวกัน
ใช่ครับมีกระดาษไม่กี่แผ่นแล้ว
มาวันนี้เนี่ยเขาไปถึงขั้นตอนจะเปิดประมูลละมีเชื้อเชิญ
เอาละ นี่แหละครับผมผมถึงว่าว่าผมวิพากษ์มาตลอดนะครับว่าไอ้นี่คือแนวคิดแผนแนวคิดที่อยากจะทำแบบนี้มันต้องไปศึกษารายละเอียดในแต่ละด้านแต่ละด้านให้ชัดแจ้ง
ครับ ครับ
ก่อนที่จะออกมาขับเคลื่อน
อืม
ที่จะหาใครก็แล้วแต่เวลานี้กลุ่มบริษัทอะไรเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะมาอย่างนี้เวลานี้ผมมองดูแล้วนะครับว่า ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยยังไม่มีอะไรแล้วขั้นตอนที่หนึ่งคือหาแนวคิดว่าอยากจะทำอะไร
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มากระโจนมานะมาเป็นแบบนี้
กระโดดข้ามไปเลย
ฮะข้าม
เปิดประมูลเลย
เปิดประมูลเพื่อ
ครับ
ออกแบบและก่อสร้างออกแบบอะไร ออกแบบที่เวลานี้ก็บอกว่าเออกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาที่ว่าเนี่ยกลุ่มบริษัทเนี่ยเขาเสนอว่าเขามีแนวคิดกลุ่มต่างๆที่เสนอมาก็ยังเป็นแนวคิดนะครับ
ครับ เขามาสำรวจแล้ว ครับยังไม่ได้ออกแบบรายละเอียด
จะมีกี่กลุ่มอะไรก็ได้
ฮะ
เป็นแนวคิด
อืม
เป็นแนวคิดฝัดเวนะแนวคิดแต่แต่
ครับ
นครสวรรค์ออกมานี่มีแนวคิดแนวคิดทั้งนั้นนะทุกกลุ่มมันเป็นแนวคิด
ครับ
นะฮะแล้วจะออกมาเป็นออกแบบออกมาเป็นก่อสร้าง เป็นค่าใช้จ่ายเป็นสตังค์อย่างงู้นอย่างนี้ได้ยังไงมีการประกวดจะไปอย่างนู้นอย่างนี้นี่ในรัฐบาลทำ
ครับ
แล้วเราก็รับรู้รับทราบมาตลอดว่านี่การทำเนี่ยผมบอกว่า ผมมีความเห็นว่ามันกำลังจะหลงทางกันละมั้งเดี๋ยวจะจะ
ครับ เสียหายในอนาคต
มันจะต้องติด
อืม
ติดอย่างงู้นติดอย่างนี้ติดอีกหลายเรื่อง
อืมอาจารย์บอกจะเป็นโฮปเวลเลยหรือเปล่าเป็นห่วงตอม่อโฮปเวลที่ค้างกันมาหลายปี
พวกเราที่ประชุมหารือ ใช่ คือเราวิพากษ์กันเลยนะว่า
เดี๋ยวนี้ลงรายละเอียดอาจารย์ต้องให้อาจารย์คมสันอธิบายว่าเขาลัดขั้นตอนยังไงรัฐบาลนี้
อ่าไล่ขั้นตอนละ
ครับก็
ครับ
เราก็มีการพูดคุยกันนะครับในกลุ่มของวิศวกรนะครับทางด้านวิศวกรรมสถานเนี่ย
ครับ ครับ ของอาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องอุทกภัยเรื่องน้ำเลยใช่ไหม
ก็จะมี ก็มีความหลากหลายนะครับในกลุ่มที่มาคุยทั้งทางด้านวิศวกรรมแหล่งน้ำทั้งทางด้านปัตตภี
ครับอืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ทางด้านทั่วไปทางด้านโยธาคือ
ครับ
เรามีความหลากหลายทางด้านวิศวกรรมเวลามาคุยกันเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูว่าประเด็นที่ณณปัจจุบันนี้นะครับทางรัฐบาลเนี่ยได้เดินมาถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับก็คือคัดเลือกกลุ่มบริษัทซึ่งตอนนี้อย่างที่เราทราบว่าได้หกกลุ่ม
ครับ ครับ
บริษัทนะครับแล้วก็
สิบแผนงาน
สิบแผนงานเพราะฉะนั้นปัญหามันคือว่าสิบแผนงานสิบแผนงานที่มาที่ไปของปัญหาสิบแผนงาน
ครับ มาจากไหน
มาจากไหนนะครับ
มีรายละเอียดแค่ไหน
มาได้อย่างไรซึ่งวันนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันแล้วก็มีตัวแทนของฝ่าย
ครับ กี่ท่านฮะที่ประชุมกันในบรรดาวิศวกร
รัฐบาล วันนี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ท่านนะครับแล้วก็มีการประชุมกันตรงนี้แล้วก็มีข้อมูลนะฮะแจ้งมาว่าเป็นข้อมูลที่เบื้องต้นเลยนะฮะก็คือว่าแผนทั้งหมดเนี่ยมาจากกยนนี่คือสิ่งที่แจ้งมานะครับแต่ท่านอาจารย์ประโมทเนี่ยก็ได้ตอบชัดเจนว่าจริงๆเนี่ยกยนเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาได้รวบรวม
ครับ ครับ ครับ
นะฮะรวบรวมเป็นเหมือนกับว่าที่เคยศึกษามาแล้วในเบื้องต้นแล้วก็เอามารวมในเบื้องต้นแต่แผนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับมันต้องมีการวิเคราะห์มีการสังเคราะห์แต่ปัจจุบันเนี่ยแผนเบื้องต้นนะฮะเป็นแผนแค่คร่าวๆเองนะฮะ
ครับ ครับ ก็เอามาใช้เลย
ตอนนี้เนี่ยถูกนำออกมาแล้วจะถูกมากลายมาเป็นแผนแม่บทนะฮะที่ถูกเรียกกันว่าแผนแม่บทซึ่งทางทางกลุ่มวิศวกรทั้งวิศวกรรมสถานแล้วก็ทางกลุ่มวิชาการอื่นๆเนี่ยก็บอกว่าแผนนี้ไม่ใช่แผนแม่บท
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเราถือว่าเป็นแผนแม่บทแล้วเนี่ยถ้าจุดเริ่มต้นเราผิดทางแล้วเนี่ยการที่
ตกลงยังไม่ได้ทำแผนแม่บทกัน
แผนแม่บทยังไม่มี
ก็เปิดประมูลเลย
ก็คือว่าเอาแผนแผนเบื้องต้น
ทำนองนั้น แผนเบื้องต้นมาเป็นแผน
นะฮะเอามาเป็นเอามาเป็นตุ๊กตา
<laughs> เรียกว่าเป็นแผนแม่บท
แต่จริงๆแล้วเนี่ยแผนนี้เนี่ยไม่ว่าบริษัทไหนมาประมูลก็ตามเขาก็ยึดยึดเกณฑ์ตามนี้แหละเขาไม่สามารถที่จะมาคิดอะไรใหม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่บริษัทต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ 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 จะมาคิดแทน
โดยเฉพาะบริษัทต่างชาติด้วยนะครับเข้ามาแล้วจะรู้รายละเอียดของประเทศไทยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ แต่เขาบอกมีการ
ใช้เวลาสั้นๆในการทำงานเนี่ย
อาจารย์บอกมีการส่งทีมมาศึกษาทั้งประเทศจีนก็มีเกาหลีเขาบอกเขาก็ส่งทีมมาหรือญี่ปุ่นนี่ผมก็ได้ยินข่าวไม่เท็จจริงเป็นไงเขาจะได้ข้อมูลเพียงพอไหมในการทำงาน
ครับ ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ส่งส่งทีมงานนะฮะทางวิศวกรเกาหลีเนี่ยก็เข้ามาเยอะนะฮะจีนก็เข้ามาเพื่อที่จะมาศึกษาข้อมูลแต่การศึกษาข้อมูลเนี่ยนะครับทางกรมชลทางส่วนราชการรู้ดีว่าเขาศึกษามาเกือบทั้งชีวิตนะฮะข้อมูลความรู้ต่างๆเนี่ยอยู่กับกลุ่มนะฮะกลุ่มนักวิชาการของคนไทย
ครับ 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 ตกลง
ไม่มีทางที่ต่างชาติเข้ามานะครับแล้วศึกษาแล้วจะรู้ดีกว่า
ครับ จะรู้ดีกว่า ครับ
โจทย์ตรงนี้เนี่ยต้องต้องมองย้อนกลับไปนิดนึงว่า
ครับ
ถ้ารัฐบาลยังตั้งโจทย์ว่าคนไทยไม่มีความสามารถเลยเอาบริษัทต่างชาติมามาเดินมาเดินในเรื่องของการสำรวจอะไรต่างๆนี่ถามว่าเขาเดินถูกทางไหมแต่ถ้าเดินผิดทางเนี่ยการแก้ปัญหาต่างๆเดี๋ยวยังต้องเจอปัญหามวลชนนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่
ครับ ครับ ตกลงอันที่หนึ่งอาจารย์คมสันบอกว่า ไม่มีแผนแม่บทมีแค่แผนเบื้องต้นแค่นั้นแต่ว่ามาเรียกว่าเป็นแผนแม่บทในการเปิดประมูลเลยแล้วไอ้ที่ขั้นตอนที่ผิดพลาดไปนี่มีอะไรอีกไหมฮะอาจารย์
อ๋อขั้นตอนในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการพูดคุยกันเยอะนะครับว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันเป็นการ shortcut หมดเลย
ทางรัฐใช้วิธีรวดเร็วเขาบอกพลกพลพลกพระราชพระราชกฤษฎีกาการกู้เงินครั้งนี้จะหมดอายุลงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าแล้วเพราะมีอายุหนึ่งปีเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเร่งด่วน
ครับ นะฮะมี ครับ ก็เลยเป็น
ฟังขึ้นไหมเหตุผลแบบนี้ที่จะ
มันมันเลยเป็นเหตุให้ทุกอย่างเนี่ยต้องเร่งแต่ถามว่าถ้าเราเร่งแล้วเนี่ยเราเอาอะไรมาการันตีในเรื่องของความรอบคอบและความคุ้มค่า
ครับ ครับ
ของประเทศไทย
เม็ดเงินที่จะต้องลงทุน
ของเม็ดเงินที่จะต้องลงเพราะว่า
สุดท้ายประชาชนต้องมาใช้
ต้องเป็นคนรับผิดชอบนะครับนี่คือนี่คือหนี้สินที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
นี่ ครับ
มันยังมีปัญหาที่สำคัญสำคัญนะครับก็คือว่าในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการ
ชุมชนอาจารย์บอก
เรื่องสิ่งแวดล้อมที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง
สิ่งแวดล้อม
อี ไอ เอ นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวมี
จะ อย่างนี้ก็ให้
ท่านอื่นนะครับจะสามารถ
อาจารย์ศศินเลยจาก
จะตัดสินจะตอบได้ดีครับ
มูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับซึ่งก็เชี่ยวชาญเรื่องสิ่งแวดล้อมยี่คุยกันนอกรอบอาจารย์บอกเป็นห่วงว่าเรื่องของ อี ไอ เอ เรื่องศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะ มีการข้ามขั้นตอนจะอาศัยความรวดเร็วนี่เรื่องราวมันเป็นยังไงฮะอาจารย์
ก็ นี่ผมเพิ่งเพิ่งทราบเลยนะครับว่าเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อต้นปีเลยวันที่แปด มกรา
ครับ
เขามีการชงจากน่าจะเป็นจากสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมให้กรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยมีมติเปลี่ยนย้ายยุบโครงสร้างของคณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
ผม เล่าสั้นๆนิดเดียวว่าเวลาที่เราจะทำโครงการอะไรที่มันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
มันมีประกาศมาไงว่าคุณจะต้องทำรายงาน อี ไอ เอ
อืม
ทำรายงานปุ๊บก็ต้องให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการชุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งทางสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นคนจัดการดำเนินการอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักวิชาการอิสระ ผมก็เคยเป็นอยู่หลายปีนะครับ คราวนี้ ไอ้โครงการต่างๆเนี่ยถ้ามันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็จะมาติดที่ตัวนี้จนกว่าเขาจะหามาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมได้บางโครงการถ้าไม่มีผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็ผ่านไปเลย
อืมแต่เรื่องน้ำนี่แน่นอนเลย
แต่หลายๆโครงการ มันเยอะฮะอย่างจะสร้างเขื่อนเนี่ยคุณก็จะต้องไปดูเรื่อง
กี่เขื่อนแล้วอาจารย์ดูแล้วเนี่ยนับ
สัตว์ป่า
นับเนี่ย <coughs> สามแสนห้าหมื่นล้าน
แปดแปดเขื่อน
แปดเขื่อนขนาดกลางขนาดใหญ่
มันแปด ขนาดใหญ่ๆแล้วก็มีขนาดย่อยๆอีกไม่รู้กี่เขื่อนแต่ไอ้ใหญ่ๆจริงๆก็มีแม่วงกับแก่งเสือเต้นแก่งเสือเต้นใหญ่ที่สุด
อืม ครับ ครับ
นะครับก็มีอยู่สองตัวนี้ดังนั้นไอ้สองตัวนี้ก็ติดอยู่เรื่องสิ่งแวดล้อมมายาวนานผมเนี่ยจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับแม่วง
ครับ ครับ
ผมไม่ยอมให้สร้างหรอก
อืม
ผมก็ไม่ยอมผมก็ต้องส่งข้อมูลไปให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการเนี่ย <coughs> นะครับไม่ว่าจะทางข่าวทางเอกสารผมก็ทำอยู่
ครับ
คราวนี้อยู่ดีๆเนี่ยพอต้นปีเขาประชุมกันไปทีหนึ่งแล้วแม่วงเนี่ยติดติดอยู่ยี่สิบข้อคณะกรรมการที่ผมบอกเนี่ยคชกเนี่ยตีกลับไปยี่สิบข้อถ้าต้องศึกษาเรื่องเสือใหม่เรื่องเดียวเลยนะเป็นปี
ครับ ครับ ครับ
เพราะต้องไปดูว่าเสือมันมาอยู่ที่ไหนเพราะนักวิชาการที่นอกจากไอ้บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยนะครับเขา เขาศึกษาเสือจนรู้กันทั้งทั้งวงการว่าเสือมันเยอะนะครับปรากฏว่าพอประชุมไปรอบแรกเมื่อปลายปีพอพอมกราเขายุบเลยฮะเขายุบหนึ่งเขาเปลี่ยนตัวประธาน
ครับ ครับ
ประธานซึ่งแต่เดิม
ปัจจุบันคือท่านไหนครับ
เขาเอาข้าราชการประจำก็คือตัวตัวเลขาธิการของสผเองมานั่งแล้วไม่ได้นั่งชุดเดียวนะเข้าใจว่านั่งหลายชุดมาก
อืม ก่อนหน้านั้นก็เป็น
ตอนเมื่อก่อนเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากข้างนอกก็คือเป็นกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก็คือกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยวันนี้คุณปลอดประสบเป็นนั่งดูอยู่รับมอบจากนายกมาดูนะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีมีอะไรมาตั้งเป็นบอร์ดอยู่แต่มีต้องมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เข้าไปทำงาน full time อยู่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเรื่องแหล่งน้ำเนี่ยเราจะได้ผู้ทรงคุณวุฒิชุดนี้มาเป็นประธานนะครับแล้วก็กลั่นกรองให้โครงการมันออกไปเนี่ยดีที่สุด
ครับ
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีอาจารย์ปริญญานุตาลัยเคยมีอาจารย์อมราพงษาพิษอาจารย์จงรักนะครับอาจารย์ธงชัยพันธ์สวัสดิ์เราก็ยอมรับในชื่อเสียงอะไรมาตลอดก็มา
ครับ ครับ ตอนนี้แนวโน้มอาจารย์ศศินดูแล้วแนวโน้มจะมีการรีบร้อนข้ามขั้นตอน fast track หรือเปล่า
ดูแล เพราะว่าตัวเนี้ย อี ไอ เอ เนี่ยคือตัวอุปสรรคไม่ใช่เขื่อนอย่างเดียวนะฮะอย่างคุณจะระบายน้ำเนี่ยมันก็จะเข้าเข้าสู่ชลประทานเนี่ยฮะชลประทานที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ก็ต้องทำ
ครับ ฝัดเวอะไรอย่างนี้ก็ต้องศึกษา ครับ
อี ไอ เอ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยครับหรือจะไปสร้างอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำแม้แต่เล็กๆน้อยๆถ้ามันไปอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น
ผลกระทบสิ่งแวดล้อม ครับ
หนึ่ง บี คุณก็ต้องทำ
อืม
อี ไอ เอ นะครับถ้า หนึ่ง เอ ทำไม่ได้แต่ถ้า หนึ่ง บี คุณทำ อี ไอ เอ ดังนั้น ตัวคชกเนี่ยครับ
มีบทบาทสำคัญ
คชกที่อยู่สวใช่เป็นตัวอุปสรรคไงแล้วยิ่งพระราชกำหนดเนี่ยบอกว่าใช้เงินถึงสามสิบมิถุนายน
ครับ อืมต้องรีบเลย
อี ไอ เอ จะมาขวาง
แล้วก็อาจารย์บอกว่ามีแนวโน้มว่าเอาข้าราชการประจำมาเป็นประธานคณะกรรมการปุ๊บเนี่ย
ลำบาก คือผม ผมไม่ได้ดูดูถูกศักดิ์ศรีของข้าราชการประจำนะฮะแต่ว่า
มัน แต่ว่าแนวโน้มความเป็นอิสระนี่จะ
มันทานทานการเมืองไม่ได้หรอกครับ
อืม
ข้าราชการประจำเขาก็มีหน้าที่ทำตามนโยบายรัฐบาล
อืมเพราะนั้นก็เรื่องความเป็นอิสระในดุลพินิจก็จะ
ถ้าถ้าถ้าคนนี้ไม่ทำ
ครับ
ก็ผมไม่ได้ว่าคนนี้ไม่ดีนะถ้าคนนี้ไม่ทำเขาก็เอาอีกคนที่ทำเข้ามา
ครับ อืมก็เลยเป็นห่วง
เพราะว่าเขามีอำนาจบริหารอยู่แล้ว
ครับแล้วชาวบ้านจะว่า
เขาทำแล้วด้วยนะไม่ใช่เป็นห่วงเขาทำแล้ว
เออครับเดี๋ยวต้องกลับมาอาจารย์ปราโมทต้องภาพใหญ่ที่หนึ่งที่เราพูดถึงย้อนยุคกับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมใหญ่ในรอบ ห้าสิบ ปีนะผมจำได้นะต่อมาก็มีพรกกู้เงิน
อืม
สามแสนห้าหมื่น ล้าน
ครับ
มาโครงการที่เราพูดถึงค่ำคืนนี้เนี่ยโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่ไม่แพ้กันอาจารย์ปราโมทจะตั้งกระทรวงน้ำ
ครับ
เรื่องนี้อาจารย์ก่อนที่เราจะพักเนี่ยอาจารย์มอง
เดี๋ยว
แนวคิดแบบนี้ดีหรือไม่ดีหลายคนบอกโอ้โหเนี่ยน้ำก็เป็นเรื่องใหญ่ตั้งเป็นกระทรวงขึ้นมาใหม่เลย
ก็เรื่องตั้งเป็นกระทรวงน้ำเนี่ยในแง่ของผมเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก
ครับ อาจารย์เห็นด้วยไหมในหลักการ
นะในหลักการเนี่ยผมเห็นด้วย
ครับ
แต่ขอให้ทำเป็นระบบกระทรวงทรัพยากรน้ำจริงๆไม่ใช่ทำมาเพื่อ
ครับ
จะบริหารจัดการสตังค์สามแสนห้าหมื่นล้านบาทไม่ใช่
เขาก็จะดึงกรมชลชลประทานจาก จากกระทรวงเกษตรดึงจากหลายกรมจากกระทรวงต่างๆมา
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ไอ้เรื่องนี้ผมศึกษาวิเคราะห์มาสมัยที่ยังอยู่วุฒิสภา
ครับ
เห็นชัดเจนแล้วครับ หน่วยงานของน้ำต่างๆอยู่ในทุกกระทรวงเป็นงานฝากของหลายๆกระทรวง
ครับ
เป็นงานฝากกระทรวงเกษตรนะฮะกระทรวงเกษตรทำงานน้ำเนี่ยน้ำเป็นงานฝากกระทรวงเกษตรนะฮะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมีกรมทรัพยากรน้ำเป็นงานฝากของกระทรวงนี้ด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพวกนี้รวมมาอยู่ที่เดียวกัน กระทรวงทรัพยากรน้ำ
ครับ
มีอะไรบ้าง
กรมชล
สำนักนโยบายและแผนทรัพยากรน้ำกรมชลประทานและพัฒนาแหล่งน้ำลดออกมาให้เห็นชัดๆว่าทำหน้าที่อะไร
ข้อมูลน้ำ กรมอุตุนิยม
กรมอุตุนิยมวิทยา
ครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ครับ
นะครับ
ยัง
กรมฟื้นฟู
ครับ
แหล่งน้ำทรัพยากรน้ำและแหล่งน้ำไอ้พวกนี้สำคัญนะฮะแล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่มีอยู่เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะหน่วยงานที่ทำงานขับเคลื่อนเกี่ยวกับน้ำมาอยู่ที่นี่หมด
ครับ ครับ ครับ
รัฐมนตรีเนี่ยสำคัญนะครับ รัฐมนตรีจะเป็นใครก็ได้แต่ผมไม่เห็นด้วยอ่ะ เพราะเป็นการบริหารเทคโนโลยีผสมกับหลายๆเรื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีองค์ความรู้ด้านนี้
ต้องเชี่ยวชาญ
แต่เป็นนักการเมืองที่ใครมาเป็นก็ได้แบบตามระบบแบบนี้ก็
ครับครับ
ป่วยการตั้ง
โอเค
นะอันนี้สำคัญที่สุดนะ
เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอาจารย์พอดีต้องพักสักแป๊บหนึ่งนะครับเรื่องของการตั้งกระทรวง ทรัพยากรน้ำนะครับจะมีข้อดีข้อเสียยังไงในช่วงนี้นะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทที่จะเปิดประมูลนะครับเพื่อบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนครับ